ก็ส <t iny player> ำหรับซีรีส์เพเยอร์ไม่อาจทำหลักเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายะนะคะที่เป็นเล่มหนังสือซึ่งเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าในตัวนิยายเองอ่ะก็ได้รับความสนใจมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบออกมาทําเป็นซีรีส์หรืออะไรเง <S <S ี้ยเราก็มีการพูดคุยกับคุณนักเขียนแล้วก็ได้หยิบนิยายเรื่องนี้มาทําเป็นซีรีส์ <S <S ค่ะความน่าสนใจของมันตรงไหครับเออในเรื่องน่ะมีครบรถทั้งมีกลิ่นอายของความรักความสนุกสนาน ความน่าติดตามความขบขันมีดราม่าด้วยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีสแม้แตกต่างไงต่างกับนิยายกับที่เอ่อตัวเล่มนิยายเนื้อหาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเท่าซีรีส์เรามีการเพิ่มอะไรเข้าไปบางอย่างให้มีความน่าติดตามมากขึ้นมีความสนุกมากขึ้นเรามีการ พูดคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็พูดคุยกับในการเพิ่มเนื้อหาเข้าไปอย่างตอนที่เราอ่านตรงไหนมันตกเราให้เราคิดว่าเราอยากหยิบเรื่องนี้มาถ่ายทอดเป็นซีรีส์ตัวละครทั้งสองตัวบางเรื่องอ่ะดําเนินด้วยตัวละครเพียงตัวเดียวจากมุมมองเดียวแต่ว่าของเรื่องเพยเยอร์อ่ะมันช่วงแรกอาจจะเป็นตัวละครหลักหนึ่งคนถ่ายทอดเรื่องราวมาแต่พอผ,ผ่านไปสักพักเราก็จะได้เห็นมุมมองจากตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยคือไม่ได้ถ่ายทอดผ่านตัวละครแค่ตัวเดียวแล้วก็ ไม่เพียงแค่คู่หลักอะค่ะบรรยากาศลายล้อมทั้งหมดในเรื่องจะพาให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวไปจนตลอดจนจบเรื่องเนื่องจากคาแรคเตอร์ในในตัวซีรีส์จริงๆน้องค่อนข้างตรงคาแรคเตอร์ค่อนข้างชัดมากนะคะใช่จริงๆค่ะถ้าถ้าถ้าใครที่มีโอกาสได้อ่านตัวนิยายนะคะก็จะทราบว่าตัวนางเอกที่ชื่อพี่พลอยเนี่ยเป็นดารานางร้ายที่มีความเป็นแฟชั่นค่อนข้างสูงซึ่งตัวนองไอก็ตอบ ตรงนั้นอยู่แล้วค่อนข้างตรง,งคาแรคเตอร์มากตัวหอมด้วยไหมตัวหอมใช่ใช่ตัวหอมค่ะเ <laughs> จอกันครั้งแรกคือน้องมาพร้อมกลิ่นหอมอยู่แล้วด้วยกับในนิยายก็ก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ตัวละครปันที่เป็นคู่กันก็มีความสดใสน่ารักมีความฉลาดแล้วก็มีความมั่นใจซึ่งจริงน้องมีก่ก็ตามที่เห็นเลยคะ่ะจริงๆเออแคสมาก,กับตัวบทละครค่อนข้างตรงกันค่ะใช่คู่นละคะคู่รองเองก็เป็นสีสันของเรื่องนี้ จริงๆอยากให้ติดตามเพราะว่าก็มีความแก่นแก้วใดๆสองคนนี้ก็เหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับเช่นกันเจก็มีความคููเป็นในเรื่องจะเป็นดาราที่เป็นระดับเอเชียซึ่งก็น้องก็เหมาะสมนะคะไม่ไม่น่ามีใครอยากต่อยต่อยแยงอะไร <c oughs> <c oughs> ส่วนปลาที่เป็นคู่เขาก็ตามบทในเรื่องก็ค่อนข้างเหมาะสมลักษณะ,ะส่วนตัวหรือว่าลุคภายนอกค่อนข้างตรงกับตัวละครทั้ง4ีตัวอยู่และะ้วค่ะ เขาอยากมี่ผู้แม่ผ่ามาตกใจกับการของการงานค่ะเราเคยมตรงบอก่หมคะค่ะผ่านคาแรคเตอร์มัตรงกับอะไเนี่ยคือรู้สึกว่าคาแรคเตอร์พี่พลอยอะตรงกับตัวเราในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในคือภายนอกก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างจากตัวเรามากไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาเป็น ส่วนข้างในของเขาอะเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ follow ตามคาแรคเตอร์ของตัวละครซึ่งซึ่งตอนที่อ่านอะเรารับเล่นเรื่องนี้จากคาแรคเตอร์พี่พลอยค่ะยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเรื่องแต่เรารู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจแล้วเป็นคาแรคเตอร์ที่ใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้แสดงจริงจริงเขาตีนะว่าโจหอนกระข้องจริงไหมเขาใช้เดี๋ยวเราดมให้เราดมให้อันนี้เป็น ก็เมื่อกี้เขาตอบของพี่พลอยก่อนว่าตัวหอมจริงไหมคือจริงค่ะเขามีเทคนิคการฉีดน้ําหอมด้วยนะคะหอมจนหนูต้องถามว่าฉีดยังไงเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้ฉีดชุดชุดชุดฉันฉีดชุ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 ดช อ่<ช>คเปืองมากต่อเดือนใช่ค่ะของมี่นะคะก็รับบทเป็นปันค่ะซึ่งจะเป็นกราฟิกดีไซน์นะคะที่มีความมั่นใจมีความสุกซนเนาะเป็นน้องคนเล็กแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องค่ะเขาจะต้องมาหาบางอย่างจากพี่พลอยแล้วก็แบบว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพลิปกันนะคะแต่โทนเรื่องเนี่ยก็จะมาในมดของ โรแมนติกเขาไมดีใช่แล้วก็จะมีความดราม่าเข้ามาเล็กๆเหมือนอย่างที่พี่เดียบอกคือตอนแรกมันจะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองของปันสวนในพาร์ทหลังจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านในมุมของเราก็คือเหมือนเป็นการเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาของสองตัวละครพวกเราอะค่ะอันนี้คือแบ่งคละถ้ามี12 EP ก็คือคนละ e ีค่ะถ่ายทอดเป็นการเกลี่ยเกลี่ยประมาณนั้นนะคะจะมีสลับบ้างอะไรเคยสลับไปสลับมาเป็นการเล่าเพื่อให้สนุกขึ้นไม่ได้แบ่งแบบชึบขนาดนั้นแต่ว่า จะเป็นการเล่าเหมือนแบบเป็นมูทของตัวปันก่อนอแล้วก็จะเป็นมุมมองของตัวเราว่าทําไมเราถึงได้เป็นแบบนี้แล้วทําไมตัวเขาถึงได้เป็นแบบนี้ใช่ค่ะคู่เราเป็นน่าติดตามยังไงคู่เราหน้าติดตามมากค่ะเพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาแบบในทีเซอร์เนาะสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาเมาอยู่ที่ห้องเราแบบตื่นมาไม่รู้เรื่อง<ช>อันนั้นก็สนุกแล้วแล้วลคราวนี้มันก็จะเป็นการแบบ เราก็จะเล่นไปกับเขาเล่นเกมกับเาใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวปันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าพี่พลอยเป็นเหยื่อของเขาแน่ๆค่ะแล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจไปสูงที่จะไปอ่อยพี่พลอยเพื่อที่จะหลวงความลับบางอย่างใช่ไหมคะแต่พอหลังๆความจริงก็จะเริ่มค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาความสนุกมันก็เลยจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะทันมากเกมกับนิงนค่ะของเราก็จได้ค่ะ ของคู่เรานะคะก็จะเป็นคู่รักกันแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมขอบคนที่อยู่ฝั่งที่จะไม่ได้เล่นปรลาตบคอคมาแล้วแนะนำตัวของเราดีไสวัสดีค่ะไกร์ชาเปอร์ค่ะรับบทเป็นเจเจราพัสค่ะก็ในเรื่องนะคะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นนักแสดงแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วความ ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่จะอยู่ที่ความรักจะอยู่ที่เขาเลยสวัสดีค่ะดิงๆิงมาริกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะก็ในเรื่องจะเป็นพี่สาวของปันนะคะหนิงรู้สึกว่าบทที่หนิงได้เับาก็คือเป็นพี่สาวที่สงสัยก็คือแบบจะเป็นคนนั้นจะใส่ใจคนรักข้างไปหมดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหนิงว่าจะเป็น มุมมองแทนคนดูในระดับหนึ่งด้วยเหมือนเราจะคอยสงสัยให้คนดูคิดตาว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบแผนที่เรียบร้อยในความคิดของตัวเองประมาณนี้ค่ะ่นเื่อคือเราต้องเป็นแฟนกันก่อนใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นก็ยากไหมไม่ยากเลยค่ะจริง,รงๆในนิยายอะค่ะไม่ค่อยมีเส้นเรื่องของเรามากนะักแต่ว่าตัว ซีรีส์จริงเนี่ยก็มีการเขียงเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาค่ะก็อยากให้เราติดตามนะคะว่าจะเป็นเ,เนรื่องอะไรคู่เราจะเป็นรสชาติแบไรคู่เราทําเป็นรสชาติเหรอคะมีอ้อนหวานอาจจะมีปนขมนิดนึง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 ใช่ค่ะเป็นเป็นคู่ที่จะมาสร้างสีส <c oughs> <ๆ>ันค่ะเราก็เป็นคนที่าการสองคนนี้ว่ามีหนึ่งมีหนึ่งคิดเป็นชั้นไหมยังไงมีสองใช่คนนั้งคั่นบ้านใช่ อันนี้เป็นเรื่องแรกของเราอใช่ไหมใช่ค่ะตัวยังไงบ้างอส่วนตัวเกรสเกรสถ้าไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไรเลยแค่ทำกันบ้านเรื่องคาแรคเตอร์แล้วก็เข้าคลาสเวิร์กชอปแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยเราต้องเราต้องปรับตัวเยอะหรือว่าเราเครียดหรือกดดันไม่เลยค่ะมีความสุขกับโปรเจกต์นี้มากใช่ค่ะน,นิงก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะนี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกัน ใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นก็คือก็ทำกันบ้านตัวละครอะไรแบบตามปกติเลยค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ค่ะแคสค่อนข้างตรงมากๆเลยทำให้เราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสองคนเป็นคาแรคเตอร์กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเฮ้ยแบงนี้เลยเหรอใช่ร้อยเปอร์ ชอบค่ะชอวยุ่งมากคนอื่นใช่อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราแคร์คนอื่นมากๆเราก็เลยใส่ใจคนอื่นเยอะค่ะก็คือออกมาแล้วก็เข้าหทุกบทได้เลยเข้าบทเลยต้องอีกบทใช่คือคู่จะสนใจเรื่องคนอื่นจนเรื่องของคู่เราเอ้ยสปอยวะเนี่ยยังไม่้ใช่แล้วอะไรฝากคู่เราให้ติดตามคู่เราว่ามันจะมีรสชาติยังไง ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยอยากให้ติดตามเส้นเรื่องของพวกเราด้วยอยากให้รู้ว่ามันจะเป็นไปในทางไหนละกันค่ะใช่ครับู้จัดของบริการเลยค่ะฝากโปรเจกต์กับอันนี้เป็นผู้ประสานก็สำหรับก็สำหร แบบโปรเจกต์ของเพลเยอร์นะคะก็ขอฝากฮาร h a r d b o สตูดิโอไว้ในอ้อมใจของแฟนๆทุกคนของพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok X หรือว่า Facebook Instagram ด้วยค่ะฮาร์ h a r สตูดิโอเ i ิร์ชได้เลยค่ะขึ้นค่ะนอกจากสองคู่นี้ก็ยังมีคนอื่นหลายร้องอีกใช่ค่ะนักแสดงเสริมหลายล้อมก็ค่อนข้างน่าสนใจมากค่ะเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับคุเออช่วงจริงๆก็บอกได้เลยไหมเราบอกได้เลยไหมประมาณ ช่วงปลายปีค่ะช่วงเดือนตุลาจริงๆติดตามข่าวสารรายละเอียดทางเพจของฮัตป๊อปก็ได้แต่ว่าตุลาละค่ะก็บอกนียก็บอกเลยเผี่ยวันนีนวันที่อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะเป็นช่วงเดือนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Welcome to Star Society